กลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ เมื่อช่วงสักครู่ค่ะมดกับมิ้นนี่เถียงกันเรื่องความสูงเนี่ยไม่ลงตัวเลยน้องมิ้นนะคะ
อืม ค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะว่าวันนี้ค่ะเราเชิญพี่เชอรี่มานั่งคุยกันนะคะ และตอนนี้ท่านนั่งอยู่กับเราแล้วค่ะเภสัชกรหญิงวิจิตราตงศิริค่ะ สวัสดีค่ะพี่เชอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เชอรี่
สวัสดีค่ะ
พี่เชอรี่ค่ะต้องขออนุญาตถามเลย
อืม
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแคลเซียม เพราะว่ามันเป็นเรื่องของนมของนมอะไรอย่างนี้นะเราเมื่อสักครู่เราเถียงกันว่าเด็ก
อืม
ๆ ไม่กินนมใช่ไหม
ใช่
ถึงได้ตัวแค่นี้ ต้องถามพี่เชอรี่ค่ะว่าแคลเซียมเป็นสารสำคัญที่อยู่ในร่างกาย
อืม
มันแบบสำคัญมากน้อยแค่ไหนมีเยอะไหมในตัวเรา
ก็เขาบอกว่าถ้าคนเราน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลนะคะ อุ๊ยสงสัยจะไม่ถึงนะคะ
ค่ะ
สองคนรวมกันนะคะ
ไม่ถึง
คือถ้า ห้าสิบ กิโลนะคะ จะมีน้ำหนักของแคลเซียมอยู่ หนึ่ง กิโล
อ๋อ
ก็ถือว่าเยอะ
อ๋อก็
สัดส่วนห้าสิบ
นะคะ
ก็เยอะอยู่นะคะ
ต่อหนึ่งก็เยอะนะ
ค่ะถือว่าเยอะนะคะแต่ว่ามันจะอยู่ที่กระดูกประมาณเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ค่ะ อ๋
อ๋อกระดูกของเรา
นะคะ แล้วก็
อก็จำว่ามันอยู่ที่กระดูกนั่นแหละ
นี่เอง คือแคลเซียม
ค่ะแล้วส่วนที่
เออ
เลย
เหลือก็อยู่ในเซลล์ เซลล์ธรรมดา
ทั่วๆไป
ค่ะ
ทั่วไปค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วแคลเซียมนี่เขามีหน้าที่อะไรกับร่างกายเราคะพี่เชอรี่ช่วยอะไรบ้าง
คือมันเป็นส่วนประกอบสำคัญที่สุดของกระดูกนะคะแต่
ค่ะ
โอ้
ว่ากระดูกก็ไม่ใช่มีเฉพาะแคลเซียม มีคอลลาเจน มีฟอสฟอรัสด้วยแต่ว่ามีแคลเซียมเนี่ยเยอะสุด
อืม อืม
เอ่อ
อ๋อ
ค่ะ
อยู่ที่กระดูกแล้วก็ฟัน แล้วก็มีหน้าที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยคงรูปร่างอยู่ได้
ค่ะ
ค่ะ
น้องมดน้องมิ้นลองนึกสิฮะ
อ๋อ
ถ้าเราไม่มีกระดูก
ไม่มีกระดูก
อุ้ยตายแล้ว
เราก็จะนั่งก็เหลว
ตัวอ่อนปวกเปียกนะกระปก
เป็นหนัง
ถูก
กระเปรี้
หนัง
ถูก
ยนะ
อย่างเดียว
ต้องค่ะแต่ก็ดีนะคะ
เออ
เราจะลอดผ่านรูเล็กๆได้
ฮะ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
เออเอ๊ะดีจริงเหรอคะพี่
อย่างนี้แสดงว่าถ้าเราไม่มีแคลเซียมเนี่ยร่างกายของเราก็เขาเรียกว่าอะไรคะไม่แบบว่าแข็งไม่แข็งแรง
ใช่ค่ะ
มัน
ไม่สามารถที่จะ
ไม่คง
ตั้งอยู่ มัน
ยืนหยัด
รูป
ตั้งตรงไม่ได้
ได้
ตั้งตรงไม่
เลยแหละ
อืม
ได้ เหมือนไม้เลื้อย <laughs> เหมือนสัตว์เลื้อยคลาน
อุ้ยตายแล้ว
เอ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
แล้วแล้วส่วนไหนล่ะคะที่ต้องการแคลเซียมมากที่สุดคะพี่เชอรี่
อ
ส่วนไหนที่ต้องการมากที่สุด ก็ ก็กระดูกทั้งทุกทั้งหมด
อ๋อคือกระดูกทั้งทั้งร่าง
ทั้ง
นะคะ
ของเราเนี่ยแหละ
ส่วนอ่า
กระดูกทั้งหมดค่ะ
อืม
คราวนี้ช่วงไหนที่ร่างกายต้องการแคลเซียมมากที่สุด หรือว่าจริงๆแล้วเพื่อนมันก็ต้องการทุกวัยมะ
มันก็ต้องการตลอด
จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าร่างกายคนเราเนี่ยจะเก็บแคลเซียมตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่
ค่ะ
โอ
นะคะแล้วก็
อื
้
ม
เก็บเก็บเก็บไปเรื่อยๆจนถึงเฉลี่ยสูงสุดเนี่ยไม่เกิน
ค่ะ
สามสิบ ปี
เลยละ
ที่เหลือเลิกเก็บละ
เอ๊ะ
ไม่เก็บละนะคะไม่เก็บละ
อันนี้เลิกแล้วเหรอ
ยังไม่เลยค่ะ
อ่ะเลิกแล้วเหรอ ทำไมไม่เตือนกันบ้าง
แล้วก็ระยะเวลา เอ่อ ช่วงอายุที่เก็บนะคะ ช่วงอายุที่เก็บมากที่สุดก็จะเป็นช่วงที่แบบว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
growth spurt หรือเป็นช่วง
อ่าเราเคย
อ๋อ
ที่
ได้ยิน
ช่วงวัยวัยเด็กใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นช่วงที่ก่อน ก่อนเข้าวัยรุ่น
ค่ะ
ค่ะประมาณ
เลยเลยวัยเด็กแต่ก่อนวัยรุ่น พอจะนึกออก
เออ
สองสิบ
ไหมคะ
นึกออกคือเด็กผู้หญิงเนี่ยก็คือประมาณแบบก่อนมีประจำ
สิบสี่สิบห้า
เก้าขวบ
เดือนเก้าขวบถึง สิบ
ใช่
สิบ
เอ็ด
ค่ะ
ขวบอื
สิบสามประมาณนี้
ใช่ค่ะสำหรับ
ม
อ่า
ค่ะ
เด็กผู้ชายก็สัก สิบเอ็ด ปีเป็นต้นไปนะคะ
อ่า
ถึงประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด จะเป็นช่วง growth spurt ที่บอกว่า
ค่ะ
ค่ะ
ร่างกายจะโตเร็วมาก แล้วก็เป็นช่วงที่ต้องการแคลเซียมเยอะที่สุด
อืม
โอ
ค่ะ
อ๋อมดเคยได้ยินว่าคนตั้งครรภ์ก็ต้องการแคลเซียมเยอะถูกไหมพี่เชอรี่เพราะ
้ต้องสังเกตนะ
ใช่ค่ะ
ว่า
เพราะต้องแบ่งให้ลูกค่ะ
ต้องแบ่งลูก
อ๋อ โอ้ยอย่างนี้พูดถึงว่ามันก็สำคัญแบบทุกวัยนะ
อืม
ใช่ค่ะสำคัญทุกวัยจริงๆแล้วที่บอกว่าต้องการมากที่สุดคือต้องการเข้ากระดูกร่างกาย
เออ อืม
อืม
จะเก็บเข้ากระดูกได้มากที่สุดในช่วง growth spurt
ค่ะ
ค่ะ
แล้วที่เหลือล่ะในช่วงตั้งแต่หนึ่งถึงสามสิบปีเนี่ยก็ต้องการแต่ว่าจะเข้ากระดูกได้แบบก็ไม่เยอะแต่มันไปเยอะช่วง
ค่ะ ค่ะ
growth spurt นะคะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วหลังจากสามสิบปีเนี่ยไม่เข้ากระดูกแล้ว
มีแต่ดึงออกมาใช้
โอ้ตาย
แต่
ถูกไหม
ตาย
จะรักษาสมดุลในกระแสเลือดค่ะ
อ๋อเออแต่ถ้าเกิดเราอยากให้แบบร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะอ๋อเป็นอย่างนั้น อืม
ก็ต้องเหมือนกับดูแลไอ้ช่วง
ใช่ค่ะ
ช่วงที่มันยังเก็บเข้ากระดูกให้ดีอย่างนี้
ช่วงนั้นล่ะ
ค่ะก็คือเหมือนเป็นธนาคารสะสม
ถูกไหมคะ อา
เก็บไว้
เงินให้มากที่สุดก็คือกระดูกสะสมแคลเซียมให้มากที่สุด
ค่ะ
แล้วพอในช่วงที่มันไม่สามารถเข้าไปได้แล้วคราวเนี้ยร่างกายก็แปลกมากเลยก็จะสลายกระดูกออกมาค่ะ
อืม
สลายออกมา
เอ๊ะ ร่างกายเราก็ฉลาดบางเรื่องเนอะเราก็
<laughs> แล้วก็
ฉลาดฉลาด
โง่บางเรื่องเหมือนกันนะเอาจริง
แล้วก็ขับออกไปแล้วก็ต้องกินเข้าไปเพื่อที่จะให้มีระดับในกระแสเลือดแล้วก็ทดแทนส่วนที่สลายออกมาค่ะ
อ
เออพี่เชอืรี่คะคราวนี้ปัจจัยการดูดซึมแคลเซียมเช่นหนึ่งถึงสามสิบเนี่ยเราเราเรากินเข้าไปมันก็เข้าไปสะสมในกระดูกอย่างที่พี่เชอรี่ว่าแต่ละคนอย่างมดอย่างมิ้นอย่างพี่เชอรี่เนี่ยค่ะแต่ละคนมีอัตราการดูดซึมที่เท่ากันไหมคะ
ม อืม
จริงๆแล้วถ้าคนปกติที่ไม่ได้เป็นโรคอะไรนะคะอัตราการดูดซึมทุกคนเท่ากันหมดเลย
ค่ะ
โอ
แต่มั้นขึ้นกับว่าเรากินอะไรที่ไปขัดขวางการดูดซึมแคลเซียมหรือ
อ๋อ
ค่ะ
เปล่า
อ๋อนี่เลยถามต่อเลย
อะไรบ้างที่มันขัดขวาง
อะไรบ้างใช่ไหมคะการดื่มแอลกอฮอล์แน่นอนเราพบว่า
เออ ค่ะ เนี่ยชัดเลย
อ๋อ
ช่วยชะลอการดูดซึมแคลเซียม
ค่ะ ค่ะ
กาแฟคาเฟอีน
หรออ้าว
แต่
นะคะก็ขัด
ทำไงอ่ะ
พี่บอก
ขวางด้วย <laughs> ก็ขัดขวางด้วย
เออ
ค่ะ
ยาบางชนิดเช่นยาพวกกลุ่มสเตียรอยด์นะคะซึ่งปกติปัจจุบันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้กินกันหรือหรือใช้กันอย่างแพร่หลายคุณหมอต้องเป็นผู้สั่งแต่ก็
อืม ค่ะ
ค่ะ
จะมีการใช้บ้างในคนที่เป็นภูมิแพ้เยอะๆในคนที่เป็นโรคพุ่มพวงอะไรประมาณ
ค่ะ
ค่ะ
นี้นะคะก็จะขัดขวางการดูดซึมแคลเซียม
อ๋อค่ะ อืม
รวมถึงผัก
อืม
ผักบางชนิด
หืม
อ้าวเหรอ
นึกว่าทานผักเราได้แคลเซียม
ผักบางชนิดค่ะ
อืม
ผักหลายๆชนิดได้แคลเซียมแต่ผักบางชนิดเขาจะมีสารที่เรียกว่าไฟเตตสารไฟเตตเนี่
อืม ไฟเตต
อ๋อ
ยจะจับแคลเซียมแล้วก็พาออกจากร่างกาย
อะไรบ้างอ่ะพี่เชอรี่ผักอะไร
อืมเท่าที่จำได้ก็จะมีพวกเอ่อผักกระเฉด
ค่ะ อ๋
อุ้ยตายแล้วอร่อย
นะคะ
อ
ด้วย
ยอดกระถินอะไรพวกนี้ค่ะ
อ๋อ
ชอบ
เท่าเท่าที่จำ
คืออย่าไปกิน
ทาน
ได้ค่ะ
เยอะ
อืม
คือกินได้กินได้แต่ว่าอย่ากินในมื้อที่กินแคลเซียม
ให้พอดีพอดี อ๋อ
คือกินได้ปกติแต่ห้ามกินคู่กัน
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะไม่งั้นมันจะไปขัดเขา
อ๋อ
ค่ะ
มันทำให้ดูดซึมไม่
อ๋อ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 
แล้วก็ยาบางอย่างเช่นยาพวกเตตราไซคลินเคยได้ยินไหมคะ
ได้
อืมเคยได้ยิน
อืมอืม
เขาห้ามกินพร้อมแคลเซียมห้ามกินพร้อมนมเพราะมันจะลดอัตราการดูดซึมแคลเซียมแต่จะไม่แคลเซียมไปเกาะตามฟันมากกว่าทำให้ฟันเหลือง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ โอ
เอ๊ะตาย้แล้ว
ยลำบากจังเลย
<laughs> ค่ะ
พูดพูดถึงอัตราการดูดซึมเนี่ยค่ะวิชร่างกายคนเราเนี่ยในวันหนึ่งเขาสามารถดูดซึมได้เยอะมากไหมอะคะ
เอ่อ
ค่อนข้างเยอะไหม
จริงๆแล้วกินเท่าไหร่ก็ดูดซึมหมดแหละค่ะยกเว้นว่า
อืม
อืม
กำลังท้องเสียหรือกำลังติดเชื้อก็จะลดการดูดซึมใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นโรคแบบไม่สบาย คราวนี้เขาบอกว่าให้ตากแดด
อืม
เพื่อที่จะเหมือนกับเพิ่มการดูดซึม
ช่วงเช้าช่วงเช้า
อ่า
นี่
รับ
ถูก
ฉันก็ตากเยอะไป
แดด
ต้อง
นะ จริง
จริงๆแสงแดดในประเทศไทยนะคะไม่ต้องโดนออกไปจริงจังก็ได้แค่
ๆไม่ต้องตาก
ถือร่ม
มันมันมันเล็ดลอดเข้ามาทำทางหน้าต่างเนี่ยก็เพียงพอแล้วค่ะเพราะในแสงแดดจะกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างวิตามินดี
อ่า อ๋
วิตามินดีเป็น
อ๋อ
อ
ตัวส่งเสริมการดูดซึมแคลเซียมนี่คนไทยไม่ขาดไม่ไม่มีอะไรขัดขวางเพราะแสงแดดเราเยอะมาก
ค่ะ อ๋
อ๋อมีอยู่แล้วเนาะ
แต่ฝรั่งสิคะ
อ อืม
ประเทศเมืองนอกเนี่ยบางทีแสงแดดน้อยมากในแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีแสงแดดอ่อนๆหรือว่าน้อยมาก
ค่ะ
อืม
อันเนี้ยเขาจำเป็นต้องกินวิตามินดีเสริมเข้าไปหรือไม่ก็
อืม
อ๋อ
ต้องไปนอนอาบแดดอะไรเลยประมาณ
อืม
ค่ะ
นี้ค่ะ
ค่ะพี่เชอรี่คะเขามีการกำหนดไหมคะว่าอย่างเช่นมดเนี่ยสามสิบสามแล้ว
เอาเหรอคะอุ้ยคิด
เออ
เปิดเผยหมดเลยพี่
คิดว่า
สวย
มด
ยี่สิบกว่าๆสวยมาก
เนาะ ว่ายสวยฉันว่ายสวยอยากทราบว่าอย่างมดเนี่ยสมมติว่าจะกินแคลเซียมวันหนึ่งถ้าตีเป็นนม
ค่ะ
ควรจะกินนมวันละกี่แก้ว
อ่า
เอ่อตามค่าเฉลี่ยส่วนสูงของคนไทยนะคะเราก็จะให้เอ่อรับแคลเซียมเฉลี่ยในวัยที่ไม่สามารถเข้าไปเก็บในกระดูกได้แล้ว
ค่ะ เกินสามสิบไปละ
ค่ะ
ค่ะก็คือประมาณแปดร้อยมิลลิกรัมต่อวัน
อ่
แปดร้อยมิลลิ
ซึ่งแปดร้อยมิลลิกรัม
าประมาณสัก
กรัม
ต่อวันถ้าดื่มนมก็ประมาณสามแก้วเพราะนมหนึ่ง
เออ
โอ้ต้องดื่มนะ
แก้วจะมีแคลเซียมประมาณสองร้อยนิดๆ
นิดนิดอ่
อ่
ค่ะสองร้อยก
า
าประมาณสาม
ว่าๆค่ะ
อ๋อประมาณสามไม่ไม่เคยกินถึงเลยอ่ะ
แก้ว เออ
ก็เหมือนกันถ้าไม่กินนมก็กินโยเกิร์ตค่ะ
ต้องนมสดด้วยใช่ไหมคะอ๋อโยเกิร์ต
อุ้ยนมสดโยเกิร์ตเนยผลิตภัณฑ์จากสัตว์เนี่ย
อ๋อ ปลาร้าได้ไหม
เออปลาร้าก็ได้แต่ต้องกินประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ
ปะ
อ่ะก็คือยังดีกว่ากินนมสาม
พี่มดทนได้
ค่ะ
แก้วอ่ะ
ดีกว่ากินนม
กุ้งแห้งกะปินะคะหรือผักเช่นคะน้า
อ๋อปลาตัวเล็กๆปลาตัวเล็กๆ
เออมันหลาย
ปลาตัวเล็ก
ได้ไหม
อย่าง
ตัวน้อยได้ค่ะกินพร้อมกระดูกไปเลย
คะ
อ
นะคะแล้วก็
ืม
อืม
พวกคะน้าคะน้า
อืม
ค่ะ
ใบชะพลูนะคะยอดแครพวกนี้มีมีแคลเซียม
อืม
เออเห็นไหม
งาดำก็มี
โอ
เฮ้ยอาหารไทย
้เลิศ
ถั่วเหลืองก็มีค่ะใช่
ก็ได้หมดเลยนะ
เฮ้ยมันเยอะนะ
แล้ว
โอ้เยอะนะ
ก็เยอะนะคะเยอะนะคะแต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยทั้งวันได้กินบ้างไหม
เออ เปล่าเลย
ถ้านั้น
<laughs> ฟังดูเหมือนเยอะนะคะแต่ทั้งวัน
อุ้ยตายแล้ว ทานแต่อะไรก็
ไม่มี
ไม่มี
ไม่รู้ค่ะ
กินหน่อ
เลย
ที่แบบไร้ประโยชน์
หน่อไม้ผัดไก่ตลอด
ไม่มีแคลเซียมเลยค่ะ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะมีแต่พริก
ต้องต้องกินกระดูกไก่ด้วยนะคะเคี้ยว
อ๋อ
อุ้ยตายละ
กระดูก
กระดูกข้อไก่ใช่ไหมเล็กๆก็ได้เหมือน
ฟันก็ไม่แข็ง
ค่ะค่ะ
กัน
แรงอีก
คืออะไรก็ตามที่กินกระดูกได้เพราะแคลเซียมอยู่ในกระดูกแล้วก็กินกระดูกก็ได้แคลเซียม
อืม
ค่ะ
ด้วยค่ะ
อ๋อ
ค่ะทีนี้ต้องถามต่อค่ะพี่เชอรี่บางคนอย่างที่พี่เชอรี่ว่าไปไม่ได้ทานอย่างที่เราว่ากันไปเมื่อกี้ถ้าเขาร่างกายขาดแคลเซียมเขาจะมีอาการเป็นยังไงคะ
ถ้าร่างกายขาดแคลเซียมนะคะที่พบเยอะที่สุดในโลกก็คือมีอาการกระตุก
หืม
เช่น
อ้าวเหรอ
กล้ามเนื้อมัดเล็กๆกระตุกตา
อ้าวกระตุกเหรอคะ
ที่เขาบอกว่าตา
กระตุก
ขวาร้ายซ้ายดีเนี่ยเหรอ
ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากการขาดแคลเซียมนะคะ
แกแกขาดแคลเซียมไม่ใช่เป็นเรื่อง
โอ้ตาย
แล้วก็
โชคลางอะไรนะ
แล้ว
แล้วก็เหน็บชาตามปลายมือปลายเท้า
เออนี่เลยเหน็บ
อ๋อ
ค่ะ
ชาเลยอืม
แล้วถ้ารุนแรงขาดรุนแรงก็ชักกระตุกค่ะ
ฮ
เห
แล้วก็
ะ
รอ
เบลอสมองสับสนนะคะสมองสับสนแล้วก็อาจจะมีอาการแบบทางประสาท
โอ้ยตอนแรกเราคิดว่าแค่เตี้ยนะเอาจริงพี่เชอรี่แล้วหนูก็คิดว่าอะไรรู้ป่ะก็เตี้ยไปแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได
ตอนแรก
เตี้ยเพราะ
้
ตอนแรกอืม
ว่าขาดแคลเซียมในกระดูกแต่เราพูดถึงแคลเซียมในกระแสเลือด
อ๋อ อ๋อคือหมายความว่าหมดวัยที่มันจะไปสร้างหมดเลยวัย
เออ
growth spurt ไปแล้ว
ค่ะร่างกายก็ยังต้องการแคลเซียมในกระแสเลือดคราวนี้ถ้าขาดก็เกิดอาการที่ที่ว่านี้แหละเรื่อง
อืม
ค่ะ
กระตุกทั้งหลายชา ชาแล้วก็
นู่นนี่นั่น
เออเออลองให้ดูหน่อย
ปวดแข้งปวดขานะคะ แล้วบางคนอย่างที่บอกอาการหนักก็ถึงคลุ้มคลั่ง
เอ๊ะแล้วแล้วกระดูกพรุนนี่เกี่ยวไหมคะพี่เชอรี่เคยเห็นคนแก่เขา
อ๋อ
เออ
บอกว่าหลังค่อมเพราะว่าขาดแคลเซียมเลยหลังค่อม
อ๋อ
ค่ะก็ในช่วงถ้าถ้าคุณสุภาพสตรีนะคะ
กระดูกพรุน อืม
ในช่วงหมดประจำเดือน ก็จะหมดฮอร์โมนเพศหญิง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยรักษาแคลเซียมให้อยู่ในกระดูก
อื
จริงๆแล้วร่างกายเนี่ยจะมีกลไกดึงแคลเซียมทุกวันอยู่แล้วล่ะ
ม
ค่ะ
ดึงออกแล้วเราก็ต้องกินเข้าไป
อย่าขยันดึงฉันนักนะ
นะคะ
ต้องกินด้วยนะ
ทีนี้ถ้าถ้าเราแบบว่ามีความสมดุลของฮอร์โมนเนี่ยดึงออกกินเข้าไปมันก็เข้าไปเข้าไป
อืม
เข้าไปปรับ balance กันอืม
แทนที่คือไม่ได้สะสมมากขึ้นแต่แค่เข้าไปแทนที่ส่วนที่ดึงออก
ค่ะ
แต่ในช่วงวัยหมดประจำเดือนเนี่ยมันดึงออกอย่างรวดเร็ว
โอ
ก็ต้องกิ
อ๋อ
้
นเข้าไปเยอะๆจึงจะแทนที่ได้เพราะฉะนั้นในวัยที่หมดประจำเดือนในวัยผู้ใหญ่ที่หลัง
อ๋อ
ค่ะ
ค่อม เพราะว่าดึงออกเยอะแต่กินน้อย ก็เลยไม่มีส่วนที่เข้าไปทดแทน
ทดไม่มันทดแทนกัน
มันแบบว่า
ใช่ค่ะ
ไม่ทัน
อืม
ดังนั้นการกินแคลเซียมก็ต้องกินทุกวัย
อ๋อ โอ
ยิ่งในช่วงวัยผู้ใหญ่ก็ต้องกินเยอะกว่าวัยคุณมดนะคะ
้
ก็ต้องกินเท่ากับเด็กวัยรุ่นก็คือ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม
อ่า
ไม่พอฟังอย่างนี้ปุ๊บนั่นหมายความว่าเราต้องกินแคลเซียมเข้าไปทุกวันเลยนะน้อง
ทุกวันค่ะ
ใช่ต้องเติมทุก
ตั้งแต่เด็ก
ทุกวัน
เพราะว่าเด็กในช่วงเด็กแคลเซียมก็คือไปไปทำให้เราสูงว่าง่ายๆ
วัน
ค่ะ ไป
ทำให้
อืม
เก็บที่กระดูกค่ะ
เราแข็งแรง
อืม
วัยทำงานอย่างเราก็คือทำให้มัน balance อะ
ก็ต้องทานเหมือนกัน
balance ค่ะ อยู่ในกระแสเลือดค่ะ
ยิ่งเอ่อยิ่งตอนอายุเยอะ
ก็ต้องยิ่งรับประทานเข้าไปอีก
ยิ่งต้อง balance ใหญ่เลยเพราะว่ามันดึงออกไปเยอะ
ค่ะเพราะมันดึงออกเยอะใช่ค่ะ
ค่ะโอ้น่ากลัวนะ
เออแต่ว่าจริงๆอาหารมันก็เยอะแยะนะหมายความว่ามันก็สามารถเลือกทาน
ก็เยอะแต่
แต่
ได้
ก็ไม่ได้กิน
บางคนทานอาหารแบบว่า ไม่ดีเนาะ
ค่ะพี่สวัสดีค่ะคราวนี้ค่ะมีคำถามต่อคือสมัยเนี้ยมันควบคู่กันมานะพวกแคลเซียมเสริมพวกเนี้ยเขาให้ผลพอๆกันกับอาหารไหมคะพี่เชอรี่
อืม อืม
ดีเลยค่ะ เพราะในเมื่อเรารู้ว่าเรากินอาหารได้ไม่ครบนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็กินแคลเซียมเสริมเข้าไป
อู้
แต่แคลเซียมเสริมก็ต้องดูว่าเราเหมาะจะกินอะไรบ้าง
แบบไหนเดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันเยอะ
นะคะ
เออ
มากจริง
เยอะมาก
มันหลายหลาย
นะเยอะ
ค่ะ
สิ่งอืม
มากเออ
อย่างเช่นสมมุติว่าเราเป็นคนท้องผูกง่าย
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติเราเป็นคนท้องผูกง่ายเนี่ยแนะนำให้กินแคลเซียมที่แบบเป็นน้ำที่เป็นเม็ดฟู
เออเขาจะมีฟูเป็น
อ๋อเป็นอย่าง
พวกเนี้ย
ฟูฟ
ค่ะ
ู
นั้น
อันนี้เหมาะกับคนที่
เคยได้มาจากคุณ
ค่ะ
ท้องผูกง่าย
หมอ
ดูดซึมเร็ว แล้วก็ไม่แย่งน้ำในร่างกาย
อืม
ไม่ทำให้เกิดท้องผูก
ค่ะ
แต่ข้อเสียคือปริมาณแคลเซียมที่จะแตกตัวเป็นธาตุแคลเซียมเนี่ย
อืม
อืม
มันจะน้อยกว่าแคลเซียมแบบเม็ด
อ๋อ
อ๋อก็ต้องกินหลายแก้วหน่อยอย่างนี้
ค่ะ ค่ะนี่แคลเซียมแบบเม็ดเนี่ย
ก็ต้องเยอะนิดนึง ค่ะ
ให้ปริมาณธาตุแคลเซียมเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่มันมีปัญหาว่ามันต้องอาศัยกรดในการละลาย แล้วก็ต้องดึงน้ำจากร่างกาย
อ่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องกินพร้อมอาหารทันที
อ๋อ
เพราะจะเป็นช่วงที่ร่างกายผลิตกรดออกมาในกระเพาะนะคะ
อืม
ช่วยในการทำละลาย
อ๋อ
แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆมัน
อืม
อืม
จึงจะทำให้ไม่ท้องผูก
อ๋อแต่จริงๆมันก็ไม่ยากนะคือเราก็
อ๋อเป็นอย่างนั้น แค่แบบ
ใช
ทานพร้อมอาหาร
ทานข้าวพร้อมไป
่
ดีออกจะได้จำได้
เลย
ถูกค่ะ
ด้วย
อืม
มันไม่ยาก แต่บางคนก็ชอบอภินิหารนะคะ
เออ
เขาบอกให้กินหลังอาหาร ก็ไม่กินข้าวอ่ะ แล้วจะกินมื้อไหน ตอบได้ไหมคะ
หลายหลายท่านจะสงสัยไง
คนต้องกินข้าวนะกินมื้อไหนก็ได้ที่แกกินข้าวนะแกจะไม่กินข้าวเลยเหรอแก
คือแบบเอ้ย
หรือไม่ก็
เป็นคน
เคี้ยวอะไรสักสองสามคำก็ได้ สักสองสามคำก็ได้ค่ะแค่นั้นแหละ
เออสักนิดนึงแล้วค่อยดื่มตามเข้าไป
เอางี้ไม่ต้องกินจบข้ามไปเลยดีไหมคะ
อ้าว ก็ป่วยไปเลยละกันถ้าไม่ทานนะคะ
แหม เขาอุตส่าห์มาปรึกษานะคะ
เอาเหรอ คราวนี้พี่เชอรี่คะคนที่ไม่ได้สะสมแคลเซียมอยู่ในร่างกายเนี่ย
อ่ะ
เวลาเวลาเขาเรียกว่าอะไรเวลาโตหน่อยใช้คำว่าสูงอายุ
เออ
<laughs> ขึ้นไปหน่อยเนี่ย
โตขึ้นมานิดนึง
ความเสี่ยงคืออะไรบ้างคะพี่เชอรี่
อืม
คือถ้าไม่ได้สะสมก็คือช่วงแรกๆเนี่ยเราอาจจะไม่ทราบหรอกต่อให้
ค่ะ
ค่ะ
เรากินแคลเซียมน้อย เพราะว่ากระดูกของเราเนี่ยมันจะมีการสลายแคลเซียมทุกวัน
โอ
อื้ม
ค่ะ
มีการดึงแคลเซียมจากกระแสเลือดเข้าไปทุกวันด้วย
มาใช้ ค่ะ
ค่ะ
คือกระดูกมีการตายแล้วก็งอก มีการตายแล้วก็งอก ถ้าเราสะสมแคลเซียมในกระดูกน้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กินน้อยอีกต่างหาก ไอ้ตอนที่มันตายเนี่ยมันไม่สนมันจะตาย <laughs> แต่ตอนที่มันงอกมันไม่ยอมงอก
เออ
เพราะว่าไม่ได้แคลเซียม
อ๋
ค่ะ
ก็เกิดกระดูกบาง
อ
พอกระดูกบางเนี่ยแรกๆก็ไม่รู้สึก
ไม่
ไม่
อีก
มันอยู่ข้างในอ่ะพี่เชอ
รู้ตัว
ใช่ค่ะไม่รู้สึกอีก
รี่
จะรู้ก็ต่อเมื่อไปชนอะไรนิดอะไรหน่อย
เออ
แล้วก็กระดูกหัก
อู้หักง่ายใช่ไหมคะ
หรือ หรืออยู่ดีๆก็ตัวเตี้ยลง
อ้าวฉันเหรอ
เออ
<laughs> กระดูก
ไม่ ฉัน
<laughs>
หด
เตี้ยมาตั้งแต่ต้น
คือลองสังเกตนะคะ
ตัวเล็กลงเอง
คือน้องๆยังไม่รู้สึกหรอกค่ะ แต่ถ้าน้องแบบว่าเคยถ่ายรูปทำบัตรประชาชนนะคะซึ่งมันจะโหดร้ายมันไม่แต่งรูป
อืม
มันไม่ทำอะไรให้เราเลยนะคะ
ใช่ใช่ตอนถ่ายบัตรประชาชนสักรอบที่ห้าจะเริ่มรู้สึก
ดูส่วนสูงใช่ไหม
ค่ะ มันก็เราก็จะรู้สึก เอ๊ะ ส่วนสูงครั้งแรกมันยังสูงอยู่นะ แต่ถ่ายไปเรื่อย มันจะเริ่มเตี้ยลง เตี้ยลง เราทำผมตีโป่งก็แล้ว
อืม
มันก็ยังเตี้ยอะไรประมาณเนี้ย เพราะกระดูกเราเริ่มหด
อ๋
เป็นการเตือนนะคะ
โอ้
ไม่ต้องรอให้กระดูกหักค่ะ
อ
แค่รู้สึกว่า เฮ้ย เราเตี้ยลงอ่ะ แปลว่ากระดูกเราเริ่มหดค่ะ
ค่ะ
ต้องกิน
โอ้ย
ค่ะ
แคลเซียมเข้าไปซะ
ขขขนาดเราเห็นว่ามันเตี้ยลงได้นี่ก็ถือว่าหนักแล้ว
ต้องต้องส่งเสริมนิดนึง
ถือว่าหนักค่ะ
นะ
ถือว่าหนักเพราะส่วนใหญ่เราเราจะไม่รู้
อืม
เพราะอาการเหน็บชาก็ ก็เหน็บชา ชินแล้ว
นึก
อ๋
อะไรอย่างเงี้ย
ว่าปกตินั่งนานหรือ
อ
ค่ะชิน
เปล่าโอ้
เออ
แล้ว อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะค่ะพี่เชอรี่ค่ะมีสงสัยเพิ่มเติมนิดนึงคือพอเราพูดถึงการเสริมแคลเซียมแต่มีสมัยนี้บางท่านอย่างที่คุยกับพี่มดว่าไปอยากสูง
ค่ะ อืม
รับประทานแคลเซียมเยอะเกินไปรับประทานมากเกินไปโอ้เชื่อว่าจะสูง
เชื่อว่าจะสูงจริงไหม
ในวัยที่เลย growth spurt นะคะ ถ้ารับประทานแคลเซียมเยอะเกินไป
ค่ะ
อืม
ร่างกายก็ขับออก เพราะว่าเก็บไม่ได้
ค่ะ
ไม่รู้ทำยังไงก็ขับออกขับ
อุ๊ยตายแล้ว
คือเสียตังค์ฟรีใช่ไหม
ออก ค่ะซึ่ง
ในเรื่องของความสูง
ทานเข้าไปทำไม
ซึ่งคนปกติขับออกก็ไม่เป็นไรก็แค่เสียตังค์ฟรีแต่ถ้าโชคร้ายไปเจอคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับต่อมพาราไทรอยด์ฮอร์โมนนะคะ
อืม อื ม
ก็จะหนักเลย การกินแคลเซียมเยอะเกินไปจะไปสะสมที่ไต แล้วก็ทำให้
อ๋อ
อู้ตายแล้ว
เกิดนิ่วในไต
อ๋อแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นคนปกติไม่ได้เป็นโรคต่อมอะไรเนี่ย
ก็ไม่
ก็ ก็ขับออกเสียเงิน
ก็ขับออก
ปกติเออ
ฟรี ค่ะ <laughs> เสียเงินฟรี
พอดีดีกว่า
ไม่แต่ว่าเรา
กินพอดีดีกว่าค่ะ
ทานพอดีดีกว่า
เรารับประทานในปริมาณที่พอดีเพื่อหวังความแข็งแรงของกระดูก
ค่ะหวังความแข็งแรงของกระดูก
อืม
เพราะว่ามันสลายแคลเซียมทุกวันเรากินเข้าไปเพื่อให้ไปเติม
เออ
เติมส่วนที่สลาย
ค่ะ
แล้วก็รักษาสมดุลในกระแสเลือด
แต่ไอ้ที่กินเพื่อจะสูงมันเลยวัย
อืม
แค่แค่
growth spurt นี่มัน
พ่อแม่บางคน
เฉพาะช่วง
เป็นไปไม่ได
อยากให้ลูก
growth spurt
้
สูงอืม
เท่านั้นค่ะได้แค่ช่วง growth spurt
เออ น่า
อืม
จริงๆ
กลัวเหมือนกันนะพี่เชอรี่มดเคยได้ยินความเชื่อว่าคนที่ขาดแคลเซียมมักจะเป็นตะคริวจริงไหมคะ
อืม
ใช่ค่ะ คือขาดแคลเซียมที่มันรักษาสมดุลในกระแสเลือดเนี่ยค่ะก็ที่เป็น
อืมค่ะ
อ๋อ
ตะคริว มีอาการชา แล้วก็ที่บอกว่าถ้าหนัก
อื
หลายๆอย่างเนาะ
มากก็ถึงกับชักกระตุกไป
ม
กระตุกนิดหน่อย
เลย
อืมมีนะน้องมิน
ไม่ไม่นิดหน่อยค่ะกระตุกแบบเยอะๆ
อุ๊ย แรงเลยเหรอคะ
เยอะเลย
เลยค่ะ
โอ้
มีมีแบบคนรู้จักกันท้องแล้วก็คลอดพอคลอดลูกปุ๊บนี่ฟันร่วง
อืม
อันนี้มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
ภาวะอะไรเออ
ก็น่าจะฟันผุด้วย แล้วก็ขาดแคลเซียมด้วย
อ๋อ
ทำให้ความแข็งแรงของกระดูกน้อยลงค่ะ
คือคุณหมอไปหาคุณหมอคุณหมอก็ให้อย่างที่พี่เชอรี่ว่าไปเม็ดเม็ดฟู่อะ
อืม เออเม็ด
ค่ะ ก็คือ
ให้
ให้ทาน
ต้องการ
ทาน
เสริม
แคลเซียมยังไงก็รักษาส่วนที่ยังมีอยู่
เพราะฉะนั้น
ให้มันยังไงก็คงที่ไว้ ต่อให้ไม่ได้มากขึ้นก็ให้มันคงที่ไว้ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าคนในช่วงที่ตั้งครรภ์ต้องกินเยอะ
ค่ะ
ค่ะต้องกินเยอะเท่า
ปรับปกติหรือเปล่าคะ
growth spurt แล้วก็เท่าวัย
เมื่อกี้พี่เชอรี่บอก
อ๋อ
หมดประจำเดือน
บอกบอกมดว่าประมาณมดแปดร้อย
ค่ะแต่ถ้าน้องมด
มิลลิกรัม
ก็จะพันสอง
ตั้งครรภ์ปุ๊บก็เป็น พันสองช่วงให้
พันสอง
อ
นมบุตรก็ พันสองน้องมดแก่เมื่อไหร่ก็
ื ม
พันสองค่ะ
ออกมาฉันกินพันสองมาตั้งแต่ต้นเลยดีกว่าฉันจำง่ายนะ
กินแต่ แต่ไม่ต้องเปลี่ยนใช่ไหมพี่มดเออ
ฉันจำง่าย เออน่าจะ work กว่า
ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะความรู้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
ค่ะ